เกมการแข่งขันนะครับ โอ เอ็ม จี กรังปรี โอ้ย เรือของณัฐวัฒน์สิงห์อุไรครับเสียครับ นี่ครับ แก้ไขออกสตาร์ทไม่ทันแหละครับโอ้โห อาจารย์บุญครับ มาจับตาดู battle กันระหว่าง เก้าสิบแปดกับ ที สี่สิบเก้า ครับ โอ้อาทิตย์นี้ครับ หกสามเก้าที่พัฒเจริญครับมาเสียบอยู่ตรงกลาง โรเตอร์นราธิปทองอยู่ครับ เข้าเส้นชัยมีคะแนนอันดับหนึ่งจาก moto แรกครับและใน moto ที่สองก็ขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ หกสามเก้า อาทิตย์พัฒเจริญมาอยู่ตำแหน่งอันดับที่สองครับ อานนท์หงกลางมาอยู่ตำแหน่งอันดับที่สามแหละครับ
โอ้ ให้เรียงตำแหน่งเลยครับ แต่ทีเนี้ย อาจารย์บุญอยู่ไหนครับ
อาจารย์พุทธเรือเสียครับ
เรือเสียไปครับโอ้โห
ออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ตอนนี้ไม่อยู่ในสนามครับเพราะว่าตั้งแต่ starting gate เนี่ยเรือมีปัญหา มีการพยายามจะแก้ไขเรือแล้วก็ไม่ทันนะครับ
เมื่อเช้ามีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อด้วย
อ่าโอ้ประทับใจด้วย
ของอาจารย์บุญ ครับก็
พ่อบอกว่า
เนี่ยครับบอก
เลือกสมัครรับใช้ชาติเลย
อ่าเข้ากรมมา เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาก็ต้องจูนจูนจังหวะ
นะครับ อ่ะ
จูนริทึมกันหน่อยครับ ปรับกันหน่อยครับเพราะว่าเรือไปสองสนามอย่างที่เราได้วิเคราะห์ไปจริงๆครับ
มุ่งหวังแล้วครับว่าณัฐวัฒน์นั้น น่าจะเรียกว่า นิวบอลเลยครับแล้วก็ เฉิดฉายขึ้นมาในปีหน้าแน่นอนครับปีนี้นี่ ในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ครึ่งแรกสองสนามแรกเนี่ยก็ รับใช้ชาติแหละครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ กลับเข้ามา